สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ อยู่ทางบ้านสบายดีเนาะ <laughs> นั่งอยู่กับสำบายดีเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้อยู่ทางนี้2 โมงเช้าเด้อจ้าเด้อ เห็นไหมกำลังแดดอ่อนๆส่อง <laughs> ยังอยู่ได้กาแฟมา ได้กาแฟ มานั่งฟังเสียงนกเสียงกายามมื้อเช้านะจ๊ะเนาะ เงียบเงียบ ได้ยินแต่เสียงนก กินกาแฟแล้วล่ะเดี๋ยวนั่งอยู่จะไปย่างออกกำลังกายกับตาแล่นจ้ามื้อนี้ จะไปเดินออกกำลังกายกับตาแลนนะคะ วันนี้ ปกตินั่งอยู่กับออกกำลังกายอยู่บ้านซุมื้อได้จ้านั่งอยู่จะมักเล่นฮูลาฮูปเนาะ จะมักเล่นฮูลาฮูปกับปั่นจักรยานอยู่บ้านนี่จ้า แต่ว่าตาแลนเพิ่นจะไปเดินออกกำลังกายกับหมู่ซุมื้อบัดนี้มื้อนี้นั่งอยู่ก็เลยสิไปนำเพิ่น จังว่าสิไหวบ่บ้วนเพราะว่าเพิ่นพากันเดินพากันย่างมื้อละหลายชั่วโมงหลายกิโล ตอนนี้ทางบ้านเฮาก็สิพากันนอนแล้วนะเนาะ4 ทุ่ม <laughs> ให้นอนหลับฝันดี ตื่นขึ้นมาก็ให้ได้เงินแสนเด้อค่ะเด้อ ให้ได้เงินล้านเงินแสน นอนหลับฝันดีๆเนาะ ซื้อหวยก็ให้ถืก ผู้บ่ทันนอนก็อย่านอนดึกหลาย ไปจ้าไปกันเลย
สวัสดีครับ Let's go for a walk.
<laughs> ไปจ้าเดี๋ยวไปกันเลย นี่จ้า เนี่ยคนออกมาเดินออกกำลังกายตอนเช้าจ้า นี่เพื่อนบ้าน <laughs> มึงนี่จ้า บรรยากาศตอนเช้า กลุ่มอยู่ข้างหน้าเขาเสียนี่แหละจ้ามันมีสนามเด็กเล่นอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่านี่แหละเพื่อนบ้าน3-4 คนนี่จ้า ยังอยู่ออกมา ออกกำลังกายนะเพื่อนมานี่ แต่แล่น <laughs> นี่แหละจ้าบรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เงียบได้ยินเสียงนกเสียงกา รถก็บ่ค่อยหลายแล้วจ้าเพราะว่าตอนนี้2 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นก็ออกจากบ้านตั้งแต่6 โมงเช้าพุ่นละจ้า นี่ บรรยากาศอันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้าบรรยากาศนี่สนามเด็กเล่นน้อยๆนี่อยู่2-3หม่องจ้าอันนี้หม่องน้อยเนาะจ้ะเนาะ สนามเด็กเล่น นี่ แต่แล่นกับหมู่ยาง ออกหน้านั่งอยู่แล้ว <laughs> นี่จ้า เห็นว่าเพิ่นสิพานางอยู่ย่างจักกิโล เพิ่นย่างกันหลายกิโลได้จ้ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งไปกลับบ่แม่น5 กิโลพุ่นบ่ แต่ว่ายังอยู่เสียน แต่ว่ามื้อนี้ล่ะจ้ามาลองไปย่างเบิ่งนำเพิ่นปกตินางอยู่เสียนเดินไอ ออกกำลังกายอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะนางอยู่เสียนเล่นฮูลาฮูปกับอันปั่นจักรยานอยู่บ้าน นี่แต่ว่ามื้อนี้ออกมาย่างนำเพิ่นเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่ง <laughs> เอาจ้าไปกัน และบรรยากาศตอนเช้านะคะ เพิ่งนั่งอยู่สิพาไปอัน ปีนเขา เหนื่อยแล้วนะคะตะแลน ให้ตะแลน <laughs> เบิ่งจ้า มีคนพาน้องหมาออกมาเดินเยอะมากวันนี้ นี่จ้าบรรยากาศ รอบๆนะคะ ตะแลนว่าสิพานางอยู่ไปปีนเขาลูกนั่นจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เดินออกหน้าเราแล้วตะแลนรอหน่อย ผู้เฒ่าย่างไว้ก็เล็กหน่อยได้จ้ะ <laughs> นั่งอยู่อันเมื่อยนั่งอยู่อัน เศร้าแหบๆแล้ว เสียงเมื่อย เนี่ยจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าดีมากค่ะ เนี่ยจ้ะเดี๋ยวไปกัน ตอนนี้เข้ามาในป่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปปีนเขาลูกนั้นนะคะ เดี๋ยวเขามาเบิ่ง เดี๋ยวเขามาดูกันค่ะ เหนื่อยไหมคะตะแลน <laughs> นั่งอยู่เมื่อยเหรอเด้ <laughs> มันยังมีหน้ายิ้มอยู่จ้า
She's going to get tired.
นั่งอยู่เมื่อยเหรอเด้ นะจ้าเบิ่งแน่บรรยากาศ ตอนนี้เขามาในป่าแล้วจ้า เหนื่อยมาก นี่จ้า เข้ามาเดินในป่านะคะวันนี้ บรรยากาศ นี่จ้าเดี๋ยวน้องยูสิพานไปขึ้นเขาลูกนี้ค่ะ มีหลายเขาอยู่นะจ๊ะเนาะอันตรงนั้นใหญ่ ไปจ้า เดี๋ยวไปขึ้นเขาด้วยกัน โอ้ย I made it!
No.
I made it. Tired. โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิวข้างบนจ้า เดี๋ยวนั่งอยู่ฉายวิวข้างบนให้เบิ่ง เดี๋ยวจ้า สวยงามมากเลย นี่จ้าข้างล่าง ข้างล่างนะคะ นั่นละ นี่บริเวณรอบข้างล่างค่ะ เดี๋ยวนั่งอยู่สิลงไปแล้ว นะจ้ามาลงเขากัน เดี๋ยวลงเขาแล้วก็กลับบ้านนะคะ อันนี้ข้างล่างเด้จ้ะ นี่เห็นป่ะนั่นน่ะเขาลูกนั่นที่นั่งอยู่ขึ้นวังหันนี่ คุณอาตาแลน ตาแลนอายุเยอะ70กว่านะคะ แต่ตาแลนเดินคล่องแคล่วมาก แนวเพิ่นออกกำลังกายมาย่างออกกำลังกายซุมื้อเนาะจ้ะเนาะ อายุหลายแต่ว่าก็ออกกำลังกายซุมื้อ การเดินเหินของเราเนี่ยคล่องแคล่วจ้า แน่ย่างออกหน้าเฮาทวนทวน ขนาดเฮาเนี่ยอัน ย่างยังเศร้าแหบแหบอยู่ พุ่นน่ะ <laughs> นางอยู่ก็ออกกำลังกายซุมื้อคือกันเด้จ้าแต่ว่านางอยู่ออกกำลังกายนางอยู่จะเล่นฮูลาฮูปอยู่บ้าน ปั่นจักรยานอยู่บ้านแล้วก็อันเล่นโยคะเนาะค่ะเนาะ วิธีออกกำลังกายนางอยู่แต่ว่ามื้อนี้นางอยู่ออกมาย่างนำเพิ่นซื่อๆยังว่านางอยู่ถามว่า จากบ้านมาแล้วย่างไปกลับนี่จักกิโลเพิ่นว่า5 กิโลจ้า5 กิโลก็แปลว่ามื้อนี้นางอยู่ย่าง5 กิโล นี่จ้า เนี่ยเข้ามาในนี่สวยงามจ้า ภูเขารอบเลยเนาะค่ะเนาะต้นกระบองเพชรเพิ่งเนี่ย สวยงามมากบ่แน่นางอยู่อาจจะมาย่างกับเราซุมื้อ นะจ้ะ เนี่ย ก็สิมีคนเข้ามาย่างอยู่ในนี่อยู่แล้วจ้าเพิ่นสิพาน้องหมาน้องหยังเข้ามา ย่างออกกำลังกายในนี่ ปั่นจักรยานก็มีเด้อจ้า ออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ เพื่อสุขภาพ เพื่อร่างกายของเฮา นี่จ้า เหนื่อยไหมคะตาแลน <laughs> พายังอยู่ไปขึ้นเขาหน่วยใดอีกเนาะ อยู่เมื่อยเหรอเด้ มึงจ้าบรรยากาศ สวยงามมาก สวยงามไหมคะ ยังอยู่เมื่อย <laughs> เศร้าแหบๆแล้วบ่ได้ยินเสียงตาแลนเพิ่นนั่นเลย หยุดนั่งได้ไหมคะ หยุดนั่งพักได้ไหมคะตาแลน ต้นกระบองเพชรจ้านั่งอยู่บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่เยอะมากเลยเบิ่งนะคะ ถึงหนามันจะออกดอกนะคะเนาะ สวยงามมึงเลยค่ะ แน่ อาริโซนานะคะ จะมีต้นกระบองเพชรเยอะมาก อันนี้อยู่เทิงเขาเทิงหยังเนาะค่ะเนาะ คันเขาเจ้าขายอยู่น้ำอัน เนอร์สลีอยู่น้ำอันสวนเขาเจ้าขายแพงด้วยจ้ะ ขายแพงมาก มึงเนี่ยจ้ะ ต้นใหญ่มาก อาริโซนานะคะ โอ้ยขนาดเขาเจ้าขายอยู่อันนี่แพงได้จ้ะ นี่มึงเนี่ย สวยงามมากจ้ะ อาริโซนา Look at
Arizona,
<laughs>
saguaro cactus.
โอ้ย
Only
สวย
one of the only places in the world that grows saguaro cactus.
นั่นเนี่ยจ้ะ สูงมากเลย
Look at those 20 feet.
หลายคักจ้ะ เนี่ย โอ้ย
Let's go.
Yes อาริโซนาดูดิคะ ต้นกระบองเพชรสูงมาก สูงสวยงามมากเลยค่ะ โอเคไหมคะตะแลน Yes สวยงามมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย ดูสิคะ ตะแลนเพิ่นมายางเพิ่นบอกให้นั่งอยู่ฟังอยู่นั่งอยู่บ่ได้เข้ามาในนี่จักเทื่อเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นวันแรกนะคะ ที่นางอยู่มาเดินกับตะแลน เนี่ย
What?
<laughs> I just telling them this is my first time I come and walk with you in here.
Yep.
Yeah. ตะแลนเคยถามนางยูอยู่ไปเดินกันไหม นางยูว่ามัน5 กิโลเนาะสัวสิย่างไปกลับเนาะจ้ะนางยูเลยบ่มาจากเถื่อ อันนี้นางยูก็เลยมาแน่จ้า สวยงามนางยูจะมาอีกอยู่ จะมาบ่แน่อาจจะมาเดินชั่วมือเนาะค่ะเนาะ แม่สวยงามมากเลยชอบมาก บรรยากาศ ตะแลนเดินเก่งมาก ค่ะตะแลนยางเก่งเก่ง หลายแต่อายุเด้อค่ะตะแลนน่ะ แต่ว่าการเดินการ เหินเล่านี่คล่องแคล่วจ้า ย่างไวก็เด็กหน่อยย่างไวก็อัน หนุ่มๆสาวๆอีก <laughs> ยังอยู่อย่างยังอยู่ยังเดียนนั่งเศร้าเมื่อยอยู่เด้ จ้า ไปจ้า เดี๋ยวกลับบ้านแล้วบัดนี้ เดี๋ยววันหลังมาเดินใหม่ สวยงามมาก ขอบคุณนะคะตะแลน สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวนางยูจะมาอีกอยู่ อันนี้เป็นมื้อแรกของนางยูนะจ๊ะเนาะได้ยินแต่ตะแลนเราอัน เว้า เราอันมาเขาลูกนี่อัน เขามาย่างในนี่แทบซุมื้อเลยจ้า เห็นไหม ยายเขาปั่นจักรยานกับน้องหมานะคะ นางยูออกมาแล้วจ้า ออกมาแล้วจากเขาลูกนั้นนะคะ ตอนนี้จะกลับบ้านนะคะ นางยูออกมาแล้ว ตะแลน ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้เงียบสนิทนะคะ ตอนนี้เงียบไม่ค่อยมีรถค่ะ ตอนนี้ ส่วนมากก็จะเป็น คนวัยเกษียณนะคะ ที่เขามาเดินออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน พาน้องหมาเดินนะคะ ส่วนวัยทำงานเขาก็จะออกจากบ้านกันตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้เงียบค่ะ เห็นไหมบรรยากาศ ข้างในนั้นเป็นเขาที่นางยุเข้าไป เมื่อกี้กับตะแหลน ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านค่ะ อาริโซนาเป็นเมืองร้อนนะคะ เหมือนอยู่ไทยเราเลย แต่ตอนนี้อากาศไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว ใกล้ถึงบ้านนางยุแล้วค่ะ อันนั้นมองนีเซียนสนามเด็กเล่นอยู่แถวไกลบ้านอยู่อันแถวบ้านนางอยู่เนาะค่ะเนาะสิมีอยู่2-3สนาม เดี๋ยวนางอยู่สิพาเข้าไปเบิ่งจ้ะ อันมองนี้บ่ใหญ่จ้ะ มองนี้บ่ใหญ่อีกมองนึงน่ะจังใหญ่ นี่ อุ้ยคิดฮอดแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ แน่ นี่เขาเจ้าสิมีมอง นั่งเล่นให้ นี่เนาะจ้านี่มึงเนี่ย ยังอยู่สิเล่นในเบิ่งคิดฮอดแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ อยากเล่นไหม ดูเกน เอา พี่จ้า นี่อยู่คิดฮอดแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะจ๊ะเนาะ อยากเล่นไหม เอาม่วนอยู่ตัวละจ้าม่วนอยู่ม่วนอยู่มีชิงช้าพร้อมเดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวจ้า ยังอยู่อยากเล่น โอ้ยมันมาสิขึ้นได้ล่ะ โอ้ย เอาได้เล่นอยู่จ้า โอ้ยคิดฮอดแต่สมัยเป็นเด็กน้อย ขี่ชิงช้า บรรยากาศดีมากค่ะตอนเช้า โอ้ย โอ้ย สนุกค่ะสนุก ถึงบ้านแล้วค่ะ ฮอดบ้านแล้ว เฮ้ยจ้าเบิ่งอัน สวนหน้าบ้านนั่งอยู่บ่มีหยังเลยจ้า ตอนนี้อากาศมันหนาวเนาะค่ะเนาะนั่งอยู่บ่ได้ปลูกอีหยัง อันนี้เหลือจากปีที่แล้วจ้า นั่งอยู่มีก่อตะไคร่อยู่หน้าบ้านอยู่ก่อหนึ่ง งามงามนะ ปลูกเป็นต้นประดับพร้อมได้จ้า จ้า มาฮอดบ้านแล้ว เมื่อยคักย่างขาลากเลย เดี๋ยวนั่งอยู่นั่งเศร้าเมื่อยสักพักหนึ่งแหละนั่งอยู่สิขึ้นไปอาบน้ำอาบน้ำลงมาล่ะ สิมากินข้าวเลยเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานเก็บผ้า <laughs> เป็นยังไงค่ะบรรยากาศสวยงามบ่ ยังอยู่ว่างามอยู่เดี๋ยวอันมื้อหน้านั่งอยู่สิไปย่างกับตาแลนอีกเนาะค่ะเนาะ งามอยู่นั่งอยู่มักอยู่นี่เป็นมื้อแรกที่นั่งอยู่อันไปอันเดินออกกำลังกายกับตาแลนค่ะ นั่งอยู่มักอยู่ จ้า เอาเนาะค่ะเนาะกระสั้นมื้อนี้คลิปนี้กระสั้นนี่แหละจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ